ครับ ตอนนี้ชาวนาก็มาสูบน้ำออกจากนาเนาะ น้ำมันเยอะครับ ชาวนาก็เลยต้องสูบน้ำออกครับ เบาๆ เพราะว่าต้องสูบออก จะได้เกี่ยวมือ ได้เกี่ยว ไม่ใช่เกี่ยวมือครับ เกี่ยวข้าวนั่นแหละ เอาใช้เคียวเกี่ยว เคียว สมัยก่อนครับ เนี่ย ชาวนาก็เกิดทันอยู่ครับ เนี่ย ก็นาอยู่ประมาณหนึ่งงานครับ แต่ว่าน่าจะทั้งวัน รถมันลงไม่ได้ครับ ลงไปก็มันไม่ได้ข้าว เพราะรถเกี่ยวลงไปปุ๊บมันก็เกี่ยวทิ้งหมดครับ เกี่ยวคือมัน ข้าวมันล้มอย่างนี้แล้วมีน้ำด้วยก็มันไม่คุ้ม สู้เกี่ยวเองครับ เกี่ยวเอง แต่จะได้จับปลาจับอะไรด้วย ปลาก็มี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวประมาณนี้